โอ้วันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่มากครับของ One Bangkok แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสคือผมเป็นครั้งแรกที่แบบได้มีโอกาสเดินมาและเห็นแบบว่าความยิ่งใหญ่ว่าเราก็เชื่อว่าที่นี่จะเป็น
โอ้
สถานที่ที่สร้างความสุขให้กับทุกคนได้เพราะว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างจริง
ความพิเศษที่ไม่ได้แบบว่าแบบมีแค่แหล่งช้อปปิ้งยังมีแบบโรงแรมมีออฟฟิศด้วย
ใช่ครับ ใช่คือ เรียกคือ เรียกว่าเป็นที่ที่พิเศษมากเพราะว่ามีหลาย ๆ อย่างรวมกันเพราะว่ามีที่ช้อปปิ้งมีโรงแรมมี
โอ้
cruising แบบคือมีทุกอย่างที่แบบครบจริงๆครับแล้วก็ด้วยบรรยากาศอะไรที่วันนี้ที่ผมมีโอกาสได้เห็น
อ่า
คือ มันยิ่งใหญ่มากๆจริงๆแล้วก็พร้อมที่จะเป็น space ให้กับทุกๆคน ได้มาชื่นชม
ถ่ายรูปเยอะเนาะ
ถ่ายรูปเยอะมากเยอะมากครับที่นี่ยิ่งใหญ่มาก
น่าจะมีโอกาสได้มาแบบใช้
มุมเออ
ใช่ก็คงจะมีโอกาสมาเที่ยวบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝาก
ครับ
ชวนทุกคนมาร่วม
ฝากเชิญชวนทุกคนนะครับผมก็ One Bangkok เปิดแล้วเรียบร้อยนะครับก็อยากให้ทุกคน
นี่
มาสัมผัส กับความยิ่งใหญ่และเป็นสถานที่ที่แบบผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครมาสักครั้งหนึ่งน่าจะหลงรักแน่ๆ
จะมาขอแต่งงานอีกรอบที่ไหมคะพี่เจมส์
โรงแรมที่นี่ก็มีนะ
โรงแรมก็มี
มุมถ่ายรูปสวยเยอะมาก
ไหนๆก็มาแล้ว survey ดูสถานที่เลย
ครับผม เอาครับผม
มีฮอด้วยนะ
มีฮอด้วยครับ
ฮอด้วย
ยอแต่งจัดงานแต่งได้
จัดงานแต่ง
รองรับ
เลย
เลย
คนได้เยอะ
โอเคครับโอเคครับ
แขกมาเยอะ
อาเก็บไป
อ่ะเล่า moment หน่อยครับพี่เจมส์
อา moment นั้นนิดนึงทำไมเราตัดสินใจว่าเอ้ยต้องขอแล้วล่ะในภายในปีนี้
เออ
ก็ moment นั้น คือเอาจริงๆผมก็ เรียกว่าเขาเซอร์ไพรส์แล้วกันครับคือแบบไปเซอร์ไพรส์เราก็แบบว่าเราจะขอเขาแบบแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ทำไมต้องตัดสินใจว่าภายในปีนี้เราต้องขอแล้ว
คือเอาจริงๆแล้วอ่ะผมคิดเรื่องนี้แล้วก็คุยเรื่องนี้มาสักระยะนึงแล้วแต่ว่าคือด้วยความที่แบบทุกอย่างมันดูจะไม่แบบลงตัวเท่าไหร่ยังแบบงานยังค้างอะไรแบบอีกแบบเยอะมากมายเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยแบบ ยังไม่ได้สักทีคือเอาจริงๆตอนนั้นโฟมก็บอกว่าหรือว่า จะไม่แต่งเลยก็ได้ คือเขาแบบเขาก็เห็นว่าเรากังวลแล้วก็แบบงานยังแบบเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า สิ่งที่อยากขอเขาหรือว่าอยากจะขอเขาแต่งงานรู้สึกว่าผมอยากให้เกียรติเขาแล้วก็แสดงความรักให้กับเขาว่าเราแคร์เขานะเรารักเขา
จำได้ไหมวินาทีที่คุกเข่าเราพูดเขาว่าไง
จริงๆตอนคุกเข่า คือในคลิปแบบมันไม่มีตอนคุกเข่า คือผมคุกเข่าไปแล้วแล้วเขาเดินหนีครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
ทำไมเขาอึ้ง
เขารู้ตัวไหมว่าเราจะขออยู่แล้ว
เขา คือเขาไม่รู้แล้วคือเขาก็เดินหนีไปผมบอกว่ากลับมาก่อนอะไรเงี้
อ๋อ
เพราะว่าเราผูกเชือกรองเท้า
ย แต่ว่าเขาบอกว่า ไม่คุกเข่าได้ไหมอะไรเงี้ยไม่คุกเข่าได้ไหม
อ๋อ
คือเขาเขินครับ ซึ่งปกติชีวิตผมก็ไม่เคยเซอร์ไพรส์อะไรเขาได้เลยแต่ว่าครั้งนี้แบบเซอร์ไพรส์เขาแล้วเขาเขินจริงๆนะเพราะแบบเดินหนีไปแล้วกลับมาเลย
เราตื่นเต้นไหมวันนั้นนะที่แบบมันจะทำได้ไหมมันจะเป็นเหมือนที่เราคิดไหมอะไรเงี้ยพี่เจมส์
จริงๆตื่นเต้นมากครับก็แบบมือสั่นอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่าก็เลยขอเขา
ประโยคละประโยคที่เราพูดกับเขาว่าเราพูดกับเขายังไงตอนขออ่ะ
บอก ประโยคตอนนั้นผมพูดกับเขาว่า ขอโทษที่ช้าอย่าโกรธพ่อนะแต่งงานกับพ่อนะครับ
เดี๋ยวนะคือเป็นประโย
และคำตอบเขาคือ
คที่เจมส์เตรียมไว้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
คือ ผมว่าก็คือมันผุดขึ้นมาณตอนนั้นด้วยแล้วก็แบบมีคิดว่าแบบเราก็คงแบบ คือเราก็ไม่รู้ไงว่าด้วยระยะเวลาที่ผ่านไปอะไรเงี้ยแล้วมันจะทำแบบทำร้ายจิตใจเขาไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ ขอโทษที่ช้า
ความรู้สึกเหมือนในละครไหมฮะ
ยิ่งกว่าในละครอีกนะเพราะแบบมือทรงมือสั่นหมดเลยอะไรเงี้ย
แต่จริงเราผ่านจากขอแต่งงานในละครมาหลายเรื่องแล้วนะ
ผมก็คิดอย่างนั้นนะคือตอนแรกผมคิดว่า มันชิลมากเพราะว่าเราแบบคุกเข่าขอแต่งงานในละครแบบไม่รู้กี่เทคแล้วแบบกี่เรื่องแบบกี่เรื่องแต่ว่า พอมาเจอของจริงๆก็ สั่นเหมือนกันนะแบบตื่นเต้นตื่นเต้น
ตอนนั้นคือแบบว่า moment นั้นคือเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราจะ
คือเขาไม่รู้ตัวครับแล้วคือเขาบอกว่าแล้วแบบ เนี่ยคือ พอแบบขอเสร็จเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวลูกก็ต้องออกไปนี่ยังติดกิ๊บคิตตี้อยู่เลย เล็บยังไม่ได้ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่รู้ตัวเลย
แต่ว่า ตอนที่ใน moment ที่เขารู้ไปอ่ะ ใจมันเป็นยังไงอ่ะตอนที่แบบคุกไปแล้วแล้วเขาไม่ไปอ่ะ
คือตอนนั้นอะคือเรารู้แล้วว่าแบบมันเซอร์ไพรส์จริงแล้วก็เขินจริงด้วยแบบปฏิกิริยาที่เราเห็นอะไรเงี้ยรู้สึกว่า แบบดีใจจังเลยที่แบบว่าเขาแบบเขา แบบเซอร์ไพรส์กับสิ่งนี้อะไรเงี้ย
อย่าง location ทำไมจะต้องเป็นแบบว่าบรรยากาศประมาณนั้นด้วยอะไรเงี้ยมันในฝันเราไหมหรือว่ายังไง
คือตอนนั้นคือ ก่อนหน้านี้เราชอบไปเที่ยวที่นี่ครับมันคือที่สวนผึ้งที่ซินที่ฟาร์มเราก็รู้สึกว่า เราชอบบรรยากาศนี้มากๆแล้วเราก็เลยเคยคุยกันแล้วก็เคยคิดกันว่าถ้าเกิดเรามีโอกาส ได้แต่งงานกันที่นี่มันคงเป็นที่ที่น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่เพราะเราวางแผนว่าเราจะไปแต่งที่นู่นเลยเหรอเจมส์หรือว่าไง
ก็มีการคุยกันนะ
ก่อนขอโฟมมีได้แบบไปบอกพ่อแม่เราที่บ้านครอบครัวบอกไว้ก่อนไหม
แจ้งเขาก่อนไหม
นี่ครับผมก็บอกครอบครัวผมแล้วก็แบบ แล้วก็คุยกันว่าแบบเดี๋ยวผมจะ แต่งงานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเรียกว่าจะขอแต่งงานแล้วนะ
และ หรือไงเลยให้เขาครอบครัวเขาเก็บเป็นความลับว่าอย่าให้บอกว่าเดี๋ยวเราจะขอ
ใช่ใช่
เขาสร้างความมั่นใจให้อะไรกับเราว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือคนที่เราอยากจะสร้างอนาคตด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาเป็นผู้หญิงที่ คือมันหมายถึงว่า คือเขาเป็น คนที่ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นได้หมายถึงว่าในหลายๆเรื่องคือเขาจะเป็นคนที่ อยู่ข้างหลังที่คอยเห็นว่าแบบคืออีเนี่ยเป็นคนแบบคิดเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าคือทุกอย่างที่เขาแบบ support มาแล้วก็ ผมว่ามันก็พิสูจน์ด้วยแบบระยะเวลาที่เขาแบบอยู่ด้วยกันแล้วเขาก็สามารถ เข้าใจผมได้
แต่เมื่อกี้พี่เจมส์พูดบอกว่าขอโทษเขาที่ให้รอนานแปลว่าจริงๆมีความคิดอยู่แล้วว่าต้องเป็น
จริงๆมีความคิดอยู่แล้ว คือมัน คือโอเคเหมือนว่าถ้าเกิดตอนเราคุยกันแรกๆหรือว่าอะไรมันจะมีความหวือหวาประมาณหนึ่งแต่ว่าพอระยะเวลามันผ่านไปแล้วมันผ่านเรื่องราวกันมาแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าก็ คนนี้แหละคือเหมือนว่าคนที่เราจะแบบ ประคองแล้วก็จะมีชีวิตอยู่ด้วยกันไปอีกเรื่อยๆ
วางแผนไว้ยังไง
อะไรแต่งปีหน้าไหมคะ
ปีใหม่ต่อปีนี้ปีหน้า
ก็เดี๋ยวมาแจ้งอีกรอบ
ปีหน้าเลยแต่ง
เห็นว่าจริงๆแล้วมีแบบช่วงเวลาให้เราวางมาตรการไว้แล้ว เป็น
ใช่
ประมาณไหนพอแบบแย้ม
เดี๋ยวมาแจ้งอีกรอบแจ้งอีกรอบ
ๆเฮ้ย
เดี๋ยวมาแจ้งอีกรอบ
ต้องรอเลิกดีจริงๆใช่ไหม
แต่ว่า
ใช่ครับ
หาเลิกยังคะได้เลิกแล้ว
จริงๆได้มาแล้วครับ
เออ
แต่ว่า
แต่อย่าง
บอก
ก็คือ
ก็คือ
เดี๋ยวบอก
แต่แปลว่าจริงๆพี่เจมส์ก็
บอกเดี๋ยว
plan ทุกอย่างแล้วทั้งขอทั้งเรื่องแต่งแล้วว่า
เรื่องแจก
plan ไว้หมดแล้ว
จริงๆแพลนไม่หมดแล้วหมายถึงว่าได้มีการคุยมา
เออ
กันก่อนแล้วแล้วก็แบบว่าได้คิด มาสักระยะหนึ่ง
คนแซวบอกว่าพอประกาศปุ๊บสาวๆทุกประเทศร้องห่มร้องไห้ได้เห็นไหมคะ
จริงๆก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์บ้าง
เออ
ก็ไปอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็คือจริงๆก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่แบบชื่นชอบในคู่เราแล้วก็แบบมีชาวติดตลกว่าแบบ เศร้า
แต่เขาก็เอ็นดูใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเห็นว่าเขาอวดแหวนเขาแหวนใหญ่มากค่ะ
เออ
มันยังไงแหวนอะ
เป็นยังไงครับ
เลือกยังไงพี่เจมส์
แหวนแหวนใครเป็นคนเลือก
แหวนตอนนั้นผมก็ ลองคำถามเขาว่าแบบ มันเป็นยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบลองเย็บๆถามเขาดูอะไรเงี้ยแล้วเราก็ซื้อไปเซอร์ไพรส์เขา
เรารู้ขนาดนิ้วเขาได้ไง
อันนั้นเป็น
ผมก็ พาเขาไปวัดครับ เก็บไว้นานแล้วหมายถึงว่า
เราไปวัดเลย
แต่ว่าเขาบอกว่า
พี่เจมส์อันนี้คือ
พยายามแบบ
ออกแบบพิเศษไหมคะพี่เจมส์
ไม่ได้มีออกแบบพิเศษ
แต่
แต่ว่าสั่งทำ
จะทำกันครับ
ตั้งใจให้เม็ดมันใหญ่ขนาด
น้ำ กี่กะรัตอะพี่เจมส์
เพราะว่าเห็นอยู่
ตุ้ม
เม็ดมันโตอ่ะ
ที่มือเขาด้วย
ตุ้มตุ้มอยู่
หรือว่าโปมพนิ้วเล็กมัน
ไม่ใช่
แต่เพชรเม็ดใหญ่มากอ่ะ
กี่กะรัตประมาณนั้น
บอกได้เลย
ผมว่าเรื่องขนาดอาจจะไม่ได้ใช่สาระสำคัญนะ
มันอยู่ที่แหละ
คือ มัน
ที่น้ำเหรอ
ผมว่า มันต้องเป็นอะไรที
ความหมาย
่คู่ควรกับเขาจริงๆ
ประเมินค่าไม่ได้หรอก
ประเมินค่าไม่ได้จริง
แปลว่าแหวน
ข้างรักเหมือนกันนะเราอ่ะ
นี้คือ แปลว่าแหวนวงนี้คือเจม ตั้งใจมาก
ตั้งใจมากตั้งใจมากครับ
พอเห็นเวลา
อันนี้คือจะเป็นใช้ยาวเลยไหมคะหรือว่าแหวนแต่งงานจะต้องเปลี่ยนให้เขาอีก
แต่งงานอีกวงหนึ่ง
มีอันเดียวแหละฮะ
โหเอ้ย
คน
เฮ้ย
เมื่อกี้ยังประเมินค่าไม่ได้อยู่เลย
เราจะมีอะไร อ๋อประเมินค่าไม่ได้จริงแต่ว่าแต่คนเราไม่ต้องมีเยอะแยะก็ได้ฮะ หมายถึงว่า ไม่ต้องมีเยอะแยะก็ได้
เวลาเขาใส่อวดเพื่อนเรายังไงเพราะว่าล่าสุดคือเพื่อนก็แซวกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนแต่ว่าเพื่อนแซว
ใส่รู้มองไม่เห็นนิ้วเลย
โอ้โหไม่ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก
แล้วมันแสบตาไง
เออ
เกดว่าไงบ้าง
พี่เราว่าไงบ้าง
คนอื่นของเราไปแล้วเกด
เออคุณเกศคุณบอยเขาว่าไงบ้าง
เราบอกอะไรพี่ชายเราบ้างเนี่ย
อ๋อแต่ว่าจริงๆจริงๆผมก็บอกพี่เกเรื่อยๆแหละว่าแบบในทุกๆ step อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงแต่ว่าทุกคนก็พี่ๆทุกคนก็ complain
คนแซวเยอะ
พี่เราบอกเขาก่อนแต่แรกไหมว่าเดี๋ยวเราจะไปขอแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้บอกผมไม่ได้บอก
ก็คือทำเซอร์ไพรส์ก่อน
แต่เพื่อนๆมาแซว
ครับ
ทำเซอร์ไพรส์ก่อนใช่ไหมเราไปบอก
ใช่ทำเซอร์ไพรส์ก่อนแล้วก็ไปบอก
เพื่อนๆก็มาส่งต่อมาแซวในเยอะมากๆเลย
แซวกระหน่ำเลยนะ
ใช่ใช่ก็เจอเยอะมาก
เห็นว่าก่อนโพสตื่นเต้นเหมือนกัน
ตื่นเต้นคือจริงๆก่อนโพสต์หมายถึงว่าก่อนจะโพสต์เนี่ยก็
ก่อนจะ
อ๋อผมถ่ายละครอยู่ใช่ไหมใช่ผมถ่ายละครอยู่แล้วก็แบบก่อนจะโพสต์แล้วแบบ
อ่า
เดี๋ยวต้องโพสต์แล้วตอนนี้อะไรเงี้ยแล้วก่อนจะกดใช่ไหม แล้วน้ำมันก็ตกมาจากพอดีว่าฝนมันเพิ่งหยุดแล้วน้ำมันก็ตกจากใบไม้
จ้ะ
แล้วมันก็กดให้เองอะ
อ๋อ
เรื่องจริง
Moment miracle
น้ำหนักมันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมมีคลิปอยู่ผมยังตกใจไปเลยผมเลยแบบ
เอ อ
แล้วมันก็แบบผมกำลัง
ทุกอย่างลิขิตไปแล้วอย่างเงี้ยหรอ
จะแบบว่าเลื่อนอ่านแคปชั่นอีกรอบแบบมันถูกต้องไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยแล้วมันก็ตกลงมาแล้ว
ฟิลมือลั่น
มันก็กดโพสไปเลย
เออ
เนี่ยไงเรื่องราวดีๆไง moment น่ะ
แต่เรารู้ไหมว่าตอนที่เราไปบอกพี่แอนอ่ะพี่แอนบอกพี่แอนไม่เชื่อที่เราพูดไปเรื่อย รู้ตัวไหมฮะ
เชื่อเถอะครับเชื่อเถอะครับ
เมื่อกี้เจอกันไหมครับได้คอนเทนต์อะไรกันไหมครับ
เออพี่เอเออ
เจอกันเจอกันจริงๆผมโทรไปบอกเขาก่อนแล้ว
อ๋อ
เขาก็เลยบอก
จะทวงซองพี่แอนไหม
ครับ
จะทวงซองพี่แอนไหม
ก็
เออให้เขาเตรียมซองไว้
ผมทวงไปตั้งแต่วันแรกที่บอกแล้ว
มันต้องเท่าไหร่ดีเจมันต้องเท่าไหร่
ตั้งตำนานที่แอน
คือผมก็บอกเขาแล้วแต่ว่าเหมือนเขาคงเข็ดกับที่ผ่านๆมา เขาก็เลยตั้งไว้ว่าบอกว่ารอดูพฤติกรรมก่อน ผมก็เลยบอกว่าพฤติกรรมนั้นจะเอาอะไรมาวัดดีครับ ผมต้องได้มากนะฮะ
จริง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 อันนี้จริงด้วย โอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอแกนะคะพี่เจ
ยินดีด้วยนะเจนยินดีด้วย
ด้วยช่าง
ค่ะ